สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้สนใจสอบบรรจุเข้ารับราชการวันนี้มีข่าวดีนะ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช สอบบรรจุเข้ารับราชการ สิบแปด อัตรานะบรรจุครั้งแรกนะ ที่สำคัญคือไม่ต้องผ่านภาคกของกพนะครับ เดี๋ยวมาดูสาระสำคัญของตัวประกาศกันนะ สอบครั้งเนี้ยจะสอบสองตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งแรกคือนักนิติวิทยาศาสตร์ปฏิบัติการ ดูเงินเดือนนะครับ อยู่ระหว่าง หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ตำแหน่งที่สองที่สอบคือนายสัตวแพทย์ปฏิบัติการนะครับ เงินเดือนอยู่ระหว่าง หนึ่งหมื่นแปดพันยี่สิบ บาท ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยสามสิบ บาท อ่าเนี่ยเงินเดือนจะสูงกว่านะ นายสัตวแพทย์ปฏิบัติการนะครับ แล้วก็จำนวนตำแหน่งที่ว่างและที่บรรจุครั้งแรก ถ้าดูนะครับ ตำแหน่งนักนิติวิทยาศาสตร์ปฏิบัติการบรรจุครั้งแรก สอง อัตรา และตำแหน่งนายสัตวแพทย์ปฏิบัติการบรรจุครั้งแรก สิบหก อัตรานะครับก็เขาขึ้นบัญชีไว้นะ แล้วก็จะเรียกเรื่อยๆนะครับ อย่าไปตกใจว่ารับน้อยนะ คุณสมบัติของผู้มีสิทธิสมัครท่านไปตรวจสอบตัวท่านเองนะ เกี่ยวเรื่องของคุณสมบัติทั่วไปนะครับ และไม่มีลักษณะต้องห้ามด้วยนะ แล้วก็ที่สำคัญที่ต้องดอกจันสามดอกเลยก็เรื่องของคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งก็คือวุฒิการศึกษาที่จบมา ท่านต้องจบให้ตรงสายนะครับที่เขารับ ตำแหน่งต่างๆเนี่ยเขาจะระบุไว้ในประกาศแนบท้ายประกาศฉบับนี้ครับ จะบอกว่าแต่ละตำแหน่งเนี่ยจบวุฒิอะไรมานะครับ การรับสมัครสมัครทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกเจ็ด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ ที่เว็บไซต์ ดี เอ็น พี ดอท ไทยจ็อบจ็อบ ดอท คอม นะครับ เดี๋ยวเว็บไซต์ผมแนบให้ท่านนะครับ ด้านล่างของคลิปนี้ท่านสามารถเข้าไปดูได้นะ กดที่เป็นลูกศรสามเหลี่ยม แล้วก็ถ้าจะสมัครผ่านลิงก์นี้เลยก็ได้นะครับถ้าอยู่ในช่วงของ ยี่สิบสอง มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม หกเจ็ด เนี่ยก็สมัครได้เลยนะ กรอกข้อความให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็เขาให้โหลด อัปโหลดรูปถ่ายเข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็ยืนยัน ส่งไปสมัครต้องตรวจให้ถูกต้องก่อนนะครับ ถ้ายืนยันแล้วจะแก้ไขไม่ได้นะ ระบบจะกำหนดแบบฟอร์มการชำระเงินให้โดยอัตโนมัตินะครับ ท่านก็ปริ้นออกมาในกระดาษ เอ สี่ ปริ้นเสร็จท่านก็ไปชำระเงินนะครับ ที่บมจ.ธนาคารกรุงไทยนะ ตั้งแต่ ยี่สิบสอง มกราคม ถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นะครับ ได้ สาม ช่องทางครับ จะ walk in ไปที่เคาน์เตอร์ธนาคารกรุงไทยก็ได้นะครับ ทุกสาขาทั่วประเทศนะ หรือจะชำระผ่านแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กก็ได้นะครับ หรือชำระผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยก็ได้เช่นเดียวกัน การรับสมัครจะมีผลสมบูรณ์นะครับ เมื่อชำระค่าธรรมเนียมในการสอบเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถชำระค่าธรรมเนียมสอบวันสุดท้ายคือ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นะครับ ดูค่าธรรมเนียมในการสอบนะ จำนวนตำแหน่งละ สองร้อยสามสิบ บาทนะครับ ซึ่งเป็นค่าธรรมเนียมสอบ สองร้อย บาท และค่าธรรมเนียมธนาคารรวมค่าบริการอินเทอร์เน็ตอีก สามสิบบาทนะครับ จ่ายแล้วไม่คืนให้นะไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นนะครับ ท่านสมัครสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับชำระค่าธรรมเนียมเสร็จแล้วก็ ท่านก็จะได้เลขประจำตัวในการสมัครสอบนะครับ ซึ่งจะเข้าไปดูได้ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกเจ็ด นะครับ สอบเนี่ยเลือกสอบเพียงแค่หนึ่งตำแหน่งเท่านั้นนะครับ สอบทั้งสองไม่ได้นะ ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบสถานที่สอบเนี่ยก็ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นะครับ หลักสูตรและวิธีการสอบ จะสอบโดยวิธีการสอบข้อเขียนก่อนและเมื่อสอบผ่านข้อเขียนแล้วนะครับได้คะแนนไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบจึงจะสอบเข้าสอบสัมภาษณ์ต่อไปนะ เดี๋ยว ผมจะให้ดูในแต่ละตำแหน่งนะครับว่า เขารับวุฒิอะไรบ้างนะครับ ถ้าใครสมัครนักนิติวิทยาศาสตร์ปฏิบัติการนะดูนะครับว่างสองอัตรานะ ด้านบนเป็นลักษณะงานที่ปฏิบัตินะครับ เดี๋ยวจะมีเรื่องของคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งเห็นไหม ตำแหน่งเนี่ยนะครับต้องได้รับปริญญาตรี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันในสาขาวิชาวิทยาศาสตร์การแพทย์ ทางชีวเวชศาสตร์นะครับทางพันธุศาสตร์ หรือสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพ ทางชีวเวชศาสตร์ทางพันธุศาสตร์ต้องจบในสาขาเหล่านี้เท่านั้นนะครับ สาขาอื่นไม่ได้ แล้วก็จะสอบข้อเขียนนะครับหนึ่งร้อยคะแนนนะครับ แล้วสัมภาษณ์อีกหนึ่งร้อยคะแนนนะ เกณฑ์การตัดสินต้องได้ไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบนะครับทั้งสองภาค ใครสมัครตำแหน่งนายสัตวแพทย์ปฏิบัติการนะเดี๋ยวดูวุฒิการศึกษานะครับ รับครั้งแรกสิบหกอัตรานะ ได้รับปริญญานะครับสาขาวิชาสัตวแพทยศาสตร์และได้รับใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบวิชาชีพจากสัตวแพทย์ การสัตวแพทย์จากสัตวแพทยสภานะครับท่านต้องมีคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งตามนี้เท่านั้นอย่างอื่นไม่ได้นะครับแล้วก็สอบ ข้อเขียนหนึ่งร้อยคะแนนแล้วก็สอบสัมภาษณ์อีกหนึ่งร้อยคะแนนนะ จะสอบผ่านต้องได้ไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบนะครับนี่คือ ข่าวสารที่เป็นประโยชน์ใครสนใจนะครับจะสมัครสอบ ก็ทำตามที่ผมแนะนำและลิงก์ผมแนบให้ด้านล่างของคลิปนี้ท่านเข้าไปดูได้นะใครมีคุณสมบัติตรงเนี่ยท่านก็เข้าไปสมัครได้และข่าวสารนี้นะครับถ้าผู้ปกครองรับฟังอยู่ก็สามารถบอกบุตรหลานให้เข้าไปสมัครได้เช่นเดียวกันนะครับขอบคุณนะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ